มาดูเรื่องของน้องๆเยาวชนกันหน่อยนะคะ ตอนนี้ถึงช่วงใกล้เทศกาลสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะคะทางจังหวัดกาญจนบุรีเขาก็มีการจัดโครงการขึ้นมาเพื่อเสริมสร้างทักษะโดยเฉพาะทักษะทางภาษาอังกฤษให้กับน้องๆนะคะ จัดโครงการขึ้นมาชื่อว่า English we like เพื่อเพิ่มพูนความรู้แล้วก็ฝึกฝนทักษะนอกเหนือจากในบทเรียน แล้วก็เป็นการเสริมความรู้นอกห้องเรียนด้วยนะคะ เตรียมความพร้อมให้น้องๆในการเข้าสู่สนามสอบค่ะ มีภาคเอกชนมาพร้อมสนับสนุนด้วยนะคะ โดยทางว่าที่ร้อยตรีสุภมงคลบูชาถ่ายเทศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีก็มาเป็นผู้เปิดโครงการค่ะ โครงการนี้ถือว่าเป็นการสอนภาษาอังกฤษและติวข้อสอบ TGAT Eng และเทคนิคการทำข้อสอบให้กับน้องๆนักเรียนที่จะเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จัดโดยบริษัทถุงสตังกรุ๊ปจำกัดค่ะ มีรองผู้อำนวยการโรงเรียนวิสุทธรังสีพร้อมคณะผู้บริหารครูและนักเรียนมาร่วมกิจกรรม ทางคุณกฤตภักดิ์สุธนวรกุล ประธานกรรมการผู้จัดการบริษัทถุงสตังกรุ๊ปจำกัดบอกว่า บริษัทได้ริเริ่มก่อตั้งโครงการนี้ขึ้นมาก็เพื่อสนับสนุนการศึกษา และพัฒนาภาษาอังกฤษของเด็กและเยาวชน โครงการจัดปีนี้เป็นปีที่ 16 นะคะ นอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มพูนความรู้แล้วก็ฝึกฝนทักษะนอกห้องเรียน เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเนี่ยมีเทคนิคในการจำ TGAT Eng เพื่อให้เด็กที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยมีเจตคติที่ดีต่อการใช้ทักษะภาษาอังกฤษในการสื่อสารที่สำคัญก็คือมีทักษะแล้วก็ต้องทำให้น้องๆเนี่ยมีความกล้าในการที่จะใช้ภาษาอังกฤษจะได้นำไปต่อยอดในอนาคตด้วยค่ะ
วัตถุประสงค์การจัดงานครั้งนี้นะครับ เพื่อให้นักศึกษา นักเรียนชั้นม.6 ที่จะจบไป เพื่อ เตรียมตัวในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยในการที่เรานำติวเตอร์มาสอบ TGAT ปีนี้เราดำเนินการมาเป็นปีที่ 16 แล้วครับ
The future
ก็ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2552 เป็นถึงวันนี้
Engineer คือ